ครับ เวลาที่ดูนักเตะแข้งสายฟ้า ต้องเปิดไฟห้องให้สว่าง และยันไปนะครับ
稲妻チャレンジャー。
นักเตะแข้งสายฟ้า
どん底弱気をパンチ、トンチを効かせてストライキング、泥んこまみれが勇ましく光るぜ。貪欲チャレンジ精神、どんくらいめげずにファイティング、悔しい気持ちもパワーに変えようぜ。汗かきへそかき夢育ち、根っこはマグマ稲妻式、傷だらけの雑草侍、見た目オンボロ中身骨太。 Hey! だだだ立ち上がりよ、勇気のシンボル稲妻マーク。だだだだ立ち上がりよ、掲げよう勝利のフラッグを。だだだだ立ち上がりよ、稲妻イレブン、稲妻稲妻ヒーロー。
ยา เฮ้ยเออ โอ้ กับความแข็งแกร่งล้นเหลือ โรงเรียนเทโคคุเป็นผู้ชนะ
ทีมของพวกแกแพ้แล้ว จำวิธีจัดการของเทโคคุได้ใช่ไหม ครับ ผู้แพ้ไม่มีค่าที่จะอยู่ต่อไป
จัดการ
ตอนเอนโดมาเล่นฟุตบอลกัน
อ่ะกลับกันดีกว่านะ
ใจตรงกันเลยนะ
นี่แล้วเจอกันนะมาสายล่ะ
ท่าทางอยากกลับบ้านนะดิ ไม่น่า
เฮ้ย มาเร็ว มาซ้อมกัน เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ยเฉยอีก อะไรกันนักหนา นี่เรานะไม่ได้ซ้อมกันนานแล้วนะ
สนามอ่ะยืมได้แล้วเหรอ
เออเออเอยเออเดี๋ยวจะลองไปเจรจากับชมรมรักบี้ดู
ว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวก็ออกไปขายหน้าเขาอยู่ดีละครับ
คงบอกว่าแค่เจ็ดคนมาใช้คอร์ตเทนนิสก็พอแน่เลย
เออ
ไว้ค่อยซ้อมกันบนสนามว่างดีกว่า
ใช่ใช่ถูกต้องเลยกินก่อนดี
แต่ก็ไม่เคยว่างหรอกนะ
พวกเราได้อยู่ชมรมฟุตบอลนะ ฟุตบอลฟรอนเทียร์ ปีนี้เราต้องลงแข่งให้ได้นะโซเมโอกะฮันดะ
ไม่ไหวหรอกนะ
คาเบยามะ
ไม่สนใจอยากกินอย่างเดียว
คุริมัสึชิชิโดะ
ทีมมีเจ็ดคนก็ลงแข่งไม่ได้หรอก เอ้าอุ๊ย
ช้าไปต้องยิงตอนนั้น
หนวกหูนะ
พวกนายนะเข้าชมรมมาเพราะอยากเล่นฟุตบอลไม่ใช่เหรอ อยู่ชมรมฟุตบอลแต่ว่าไม่เล่นฟุตบอลแล้วมันมีที่ไหนกันเล่า โอ้ย เฮ้ยสวยแล้วอุ้ยหลุดเลย
จะคึกไฟลุกอะไรอยู่คนเดียวนะ
พยายามไปก็เท่านั้นแหละนะ มีข่าวว่าจะถูกปิดชมรมอยู่แล้ว
ปิดชมรมเหรอ
อุ้ย
เอนโดคุง
เออเออ อ้าวคิโนะ
เออโทษนะขอยืมสนามไม่ได้เลยล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะ
แล้วทุกคนล่ะ
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เออฉันไปสั่งให้ออกมาซ้อมเอาไหมอ่ะ
อ๋อช่างเหอะ อีกไม่นานพวกเขาต้องอยากจะเล่นกันเองนั่นแหละ เพราะพวกนั้นเองอ่ะที่จริงก็รักฟุตบอลมากอยู่แล้วนี่
งั้นจะไปที่แม่น้ำอีกสินะ ซ้อมกับทีมเด็กประถมแล้วจะได้ฝึกฝีมือเหรอ
เออ เจ้าพวกนั้นน่ะฝีมือไม่เบาเลยคิโนะเองดูก็รู้นี่นะ ใช่ใช่ใช่ส่งลูกตอนนั้นละ ไม่ใช่ส่งให้ดิคุโตะสิดีมากดีมากยิงมาเลยเอาละโอเคต่อไป
เอาแล้วนะเอนโด
ตัดลูกได้สวยเลี้ยงต่อไปเลย
ฮะรับได้อีกแล้วเหรอ
เอาละเปลี่ยนตัวต่อไปเรียวตากับเทราสกะ ลุยเข้ามาได้เลย
ยะเฮ้ย ยะ
มาโกตอนตัดลูกจากริวสุเกะเคลื่อนไหวได้ดีมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะเพราะทีมเราได้เอนโดจังถึงได้รวมตัวกันแบบเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอก ฉันเองก็ได้ฝึกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ
คราวนี้นะฉันจะไม่พลาดอีกแล้วให้ดูดินี่ลูกเตะไม้ตายของฉันไงนะนี่แน่ เป็นไง โอ้
ใครน่ะเตะบอลมาโดนฉันน่ะ
จะเออเออเออเป็นอะไรหรือเปล่าครับขอโทษนะครับ เออคือว่าขอบอลด้วยจะ
เอนโดคุง
บอลน่ะ หมายถึงไอ้เนี่ยเหรอ
โอ๊ย
อ้าวพวกไรมงนี่นา ไม่มีคนในทีม แถมเล่นบอลไม่เอาไหนอีกด้วย
ปัญญาอ่อนมาเล่นกับเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยนะ
คุณยาสุอิครับ เล่นเป็นตัวอย่างให้มันดูหน่อยสิครับ
ก็ดี น่าสนเหมือนกันนี่ ตุ้ย
เจอเหรอ
โอ้โหนี่นะจบนี่
เชื่อ เก๋อ นะคุณยาสุอิ
ฮะเอ้ย
หน่อยแก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะแก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ ลูกเตะของนายน่ะสุดยอดเลย เล่นฟุตบอลด้วยเหรอ นี่อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ ถ้าไม่รังเกียจมาซ้อมกับพวกเรามา ท่ายิงชะมัดเลย เออเอ้าเดี๋ยว กลับมาแล้วครับ ตาครับ วันนี้นะผมเจอคนที่ยิงลูกได้สุดยอดด้วยละครับ
มาโมรุไปอาบน้ำก่อนมากินข้าวเย็นนะ
ผมน่ะเพิ่งเคยเห็นแบบนั้นครั้งแรกเลย
มาโมรุ
ถ้าหมอนั่นได้ไปอยู่ทีมผมแล้วก็
บอกให้ไปอาบน้ำเลย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้เจอกับหมอนั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยหน่อยนะครับตา
แม่บอกว่าให้รีบไปอาบน้ำเลย
จะ ไอ้ไอ้ แม่ฮะผมกำลังจริงจังอยู่เลยนะเนี่ย
ม่อมแม่ไปทั้งตัวแบบนั้นอะแม่ไม่ให้กินข้าวหรอกนะ
ครับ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 
ให้ตายสิไม่รู้เหมือนใคร
อ๋อ อะ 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 ฮะ
อะไรรู้จักกันเหรอ
อ๋อเปล่าครับ
อ้าว
คือคือคือว่าก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันหรอกครับ
ตกใจ
ยอดเลยขอบคุณนะครับคุณตา
เอาเถอะนั่งลงก่อนนะ
เออครับ
ตั้งแต่วันนี้เขาจะมาเรียนที่โรงเรียนไตรมงของเราชื่อโกเอนจิชูยะ ก่อนหน้านี้เรียนที่คิโดกาวะเซชูสินะ
ครับ
คิโดกาวะเหรอโอ้ยเจ๋งเลย
ผู้ที่เป็นเวรจัดอาหารวันนี้ให้มาอาหารด้วยค่ะ ผู้ที่เป็นเวรจัดอาหารวัน
โกเอนจิ
อาหารด้วย
เมื่อวานนี้นะฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเป็นทางการเลยอ่ะ ฉันชื่อเอโดมาโมรุเป็นกัปตันชมรมฟุตบอลละ เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู นี่นายนะมาเข้าชมรมมามา ที่คิโดกาวะไซชูดังนั้นเรื่องชมรมฟุตบอลเนี่ยมิน่าลูกเตะของนายน่ะถึงได้สุดยอดขนาดนั้นน่ะจะ เออ อะไรหรอ
ฟุตบอลเนี่ย ฉันเลิกเล่นแล้วล่ะ
เลิกเล่นแล้วทำไมอ่ะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอนโดเออครูฟุยุไคเนี่ยเรียกนายแน่ให้ไปพบที่ห้องครูใหญ่ ห้องครูใหญ่ เห็นว่ามีเรื่องสำคัญด้วย ฉันน่ะมีลางสังหรณ์ไม่ดีเลย อาจจะเป็นเรื่องยุบชมรมก็ได้เฮ้ยยุบชมรม
ฉันก็ได้ยินข่าวลือนั่นเหมือนกันนะ
อย่ามาตลกนะใครจะยอมให้ยุบชมรมกันเล่า นักเตะ เอาละลุยเลย
โอเคครับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับบาย จะนอนแล้วนะครับ